สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกับผมณัฐพงษ์แก่นเพชรชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูลจังหวัดกระบี่ครับ
ดิฉันชยานินอยู่เจริญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอมาตย์พานิชนุกูล จังหวัดกระบี่ค่ะ
ดิฉันประภาวีจำนงรัตน์มัธยมศึกษาปีที่3โรงเรียนอมาตย์พนิชนุกูลจังหวัดกระบี่ค่ะ
วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการประดิษฐ์หลังคาฉนวนกันความร้อนจากเส้นใยธรรมชาติครับ ที่มาและความสำคัญครับ ด้วยเหตุนี้จึงเกิดเป็นแนวคิดในการประดิษฐ์หลังคาฉนวนกันความร้อน โดยใช้เส้นใยธรรมชาติ ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่น เช่น เส้นใยมะพร้าว เส้นใยฝ้าย หรือเส้นใยปาล์ม วัสดุเหล่านี้มีโครงสร้างเป็นโพรงอากาศ ช่วยดูดซับและชะลอการถ่ายเทความร้อนได้ดี อีกทั้งยังมีน้ำหนักเบาและย่อยสลายได้ง่าย ตามธรรมชาติ ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และยังเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า จึงเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับการลดการใช้พลังงานภายในครัวเรือน และยังส่งเสริมแนวคิดการใช้วัสดุท้องถิ่นอย่างยั่งยืน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทางออกที่เป็นมิตรกับโลกในราคาที่เข้าถึงได้ และ อยากจะสนับสนุนช่วยเสริมรายได้ให้กับคนในท้องถิ่น การประดิษฐ์ นี้จะช่วยให้เราได้เรียนรู้การนำวัสดุจากธรรมชาติ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และยังช่วยลดปัญหาโลกร้อนได้ในอีกทางหนึ่งด้วยครับ วัตถุประสงค์ครับ 1. เพื่อทำการเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการกันความร้อนระหว่างวัสดุหลังคาฉนวนกันความร้อนที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติแต่ละชนิดครับ 2. เพื่อพัฒนาวัสดุฉนวนกันความร้อนเส้นใยธรรมชาติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมก่อสร้างได้ครับ 3. เพื่อนำเส้นใยธรรมชาติที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในการเป็นฉนวนกันความร้อน มาใช้ในการลดการสะสมความร้อนภายในอาคารได้ครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับครับ 1. พัฒนาการนำเส้นใยธรรมชาติมาผลิตเป็นแผ่นฉนวนความร้อนอย่างมีประสิทธิภาพครับ 2. สามารถนำเส้นใยธรรมชาติที่มีคุณสมบัติเหมาะแก่การเป็นฉนวนความร้อน มาใช้ในการลดการสะสมความร้อนภายในอาคารได้ครับ สมมติฐานและตัวแปรครับ แผ่นฉนวนกันความร้อนที่ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ สามารถลดอุณหภูมิภายในตัวบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ ตัวแปรต้นครับ ชนิดของเส้นใยที่ใช้ในการทำหลังคากันความร้อนครับ ตัวแปรตามครับ ประสิทธิภาพในการป้องกันความร้อนของวัสดุหลังคาฉนวนกันความร้อนครับ ตัวแปรควบคุมครับ ชนิดของแผ่นหลังคาที่ใช้ในการทดสอบ และการออกแบบรูปทรงของหลังคาครับ
ขอบเขตการศึกษา ศึกษาคุณสมบัติของเส้นใยธรรมชาติทั้ง 3 ชนิด ได้แก่ ใยมะพร้าว ใยฝ้าย และใยปาล์มค่ะ ที่มีผลต่อการผลิตฉนวนความร้อน และเปรียบเทียบกับแผ่นฉนวนกันความร้อนที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติ และวัสดุสังเคราะห์ค่ะ ประกอบหลังคาและยึดโครงสร้างเข้ากับแผ่นเมทัลชีทและประกอบเข้ากับโมเดลบ้าน รวมถึงทดสอบคุณสมบัติกันความร้อนของแผ่นฉนวนและความคงทนของแผ่นหลังคาค่ะ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เอกสารที่เกี่ยวข้อง 1. น้ำยางพาราค่ะ 2. เส้นใยมะพร้าว 3. คุณสมบัติและลักษณะของเส้นใยฝ้ายค่ะ 4. เส้นใยธรรมชาติ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 1. วิสิต โลเจริญรัตน์ เมื่อปีพุทธศักราช 2548 ค่ะ การผลิตฉนวนความร้อนจากเส้นใยฟางข้าวและน้ำยางธรรมชาติค่ะ 2. นางโรสรีนา จาราแว เมื่อปีพุทธศักราช 2559 การพัฒนาฉนวนกันความร้อนจากพืชในเขตท้องถิ่นค่ะ วิธีดำเนินงานวัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. ใยมะพร้าว ใยฝ้าย และใยปาล์มค่ะ 2. โซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟค่ะ 3. ถาดอลูมิเนียมค่ะ 4. น้ำยางพาราค่ะ 5. บีกเกอร์ขนาด 2,000 มิลลิกรัมค่ะ 6. ตะเกียบค่ะ 7. ตู้อบลมร้อนค่ะ 8. แผ่นไม้อัดค่ะ 9. แผ่นหลังคาเมทัลชีทค่ะ 10. กาวร้อนค่ะ วิธีการทดลอง 1. การทำแผ่นฉนวนความร้อน การเตรียมเส้นใย นำเส้นใยมะพร้าว ใยฝ้าย และใยปาล์ม นำมาหั่นตามแนวเส้นใย และแยกกากใยออก จากนั้นนำไปต้มกับสารละลายไฮดรอกไซด์ค่ะ ที่มีความเข้มข้น 5% ของน้ำหนักวัตถุดิบ ทำให้แห้งที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ แล้วล้างสารออก นำไปอบแห้งที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 3 ชั่วโมงค่ะ 1.2 การผสมวัตถุดิบ ผสมเส้นใยมะพร้าวที่มีความเข้มข้นโซเดียมไฮดรอกไซด์ 5% กับน้ำยางพาราในอัตราส่วน 60 ต่อ 40 ค่ะ ปั่นกวนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วเทลงถาดอลูมิเนียม กดให้แน่น แล้วถอดออกจากถาด จากนั้นนำไปอบที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 3 ชั่วโมงค่ะ ทำซ้ำข้อ 1 ถึงข้อ 3 โดยเปลี่ยนชนิดเส้นใยธรรมชาติ เป็นเส้นใยฝ้ายและเส้นใยปาล์มตามลำดับค่ะ
2. การประกอบหลังคาและโมเดลบ้านค่ะ การประกอบหลังคาบ้าน 1. ตัดหลังคาเมทัลชีทโดยตัดฐานให้มีความกว้าง 18 เซนติเมตร ความยาว 25 เซนติเมตร ตัดสี่เหลี่ยมสำหรับประกอบหลังคาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 2 แผ่น โดยมีความกว้าง 13.5 เซนติเมตร ความยาว 25 เซนติเมตร และติดสามเหลี่ยมสำหรับประกอบด้านหน้าหลังคา 2 แผ่น โดยมีฐานยาว 18 เซนติเมตร และความสูง 10 เซนติเมตร นำแต่ละส่วนมาประกอบกัน และยึดโครงสร้างด้วยตะเกียบค่ะ 3. การประกอบโมเดลบ้าน ออกแบบขนาดโมเดลบ้าน และตัดแผ่นไม้อัดตามขนาดที่ออกแบบไว้ ผนังบ้าน 1 ความกว้าง 18 เซนติเมตร ความยาว 16 เซนติเมตร เป็นจำนวน 2 แผ่น ผนังบ้าน 2 ความกว้าง 18 เซนติเมตร ความยาว 23 เซนติเมตร เป็นจำนวน 2 แผ่น ยึดติดโมเดลบ้านและยึดติดหลังคากับโครงหลังคาและแผ่นฉนวนด้วยกาวร้อน 4. การทดสอบประสิทธิภาพการกันความร้อนของแผ่นฉนวน วัดอุณหภูมิความร้อนภายในโมเดลบ้านเมื่อไม่ได้ติดแผ่นฉนวน และวัดอุณหภูมิภายในบ้านเมื่อติดแผ่นฉนวน แล้วเปรียบเทียบค่าอุณหภูมิที่ลดลงเมื่อติดแผ่นฉนวนค่ะ 5. คำนวณการสูญเสียความร้อนของแผ่นฉนวนแต่ละชนิด โดยใช้สูตร Q เท่ากับ mc delta T กำหนดให้มวลของอากาศภายในบ้านเท่ากับ 100 กรัม ความจุความร้อนจำเพาะของอากาศเท่ากับ 1.005 จูลต่อกรัมองศาเซลเซียส โดยคำนวณออกมาได้ แผ่นฉนวนใยมะพร้าวสูญเสียความร้อนไป 100.5 จูล แผ่นฉนวนใยฝ้ายสูญเสียความร้อนไป 201 จูล และแผ่นฉนวนใยปาล์มสูญเสียความร้อนไป 201 จูลค่ะ จากการทดลองผลิตแผ่นฉนวนกันความร้อนจากเส้นใยธรรมชาติ ที่ผลิตจากเส้นใยมะพร้าว ใยฝ้าย และใยปาล์ม นำมาผสมกับน้ำยางพาราในอัตราส่วน 60:40 โดยนำมาขึ้นรูปด้วยถาดอลูมิเนียม ในการทดลองวัดเปรียบเทียบแผ่นฉนวนที่ได้จากเส้นใยมะพร้าว ใยฝ้าย และใยปาล์ม และนำมาวิเคราะห์หาค่าการสูญเสียความร้อน พบว่าเส้นใยปาล์มและเส้นใยฝ้ายสามารถลดความร้อนในบ้านได้ 2 องศาเซลเซียส และใยมะพร้าวสามารถลดความร้อนในบ้านได้ 1 องศาเซลเซียส ดังตารางค่ะ สรุปผล จากการทดลองพบว่าแผ่นฉนวนจากเส้นใยฝ้ายและเส้นใยปาล์มสามารถลดอุณหภูมิในบ้านได้ 2 องศาเซลเซียส ซึ่งมากกว่าเส้นใยมะพร้าวที่ลดได้ 1 องศาเซลเซียส จึงสรุปได้ว่าเส้นใยฝ้ายและเส้นใยปาล์มมีประสิทธิภาพในการความร้อนได้ดีกว่า แม้จะไม่เทียบเท่ากับวัสดุสังเคราะห์ แต่มีข้อดีคือราคาถูก ย่อยสลายได้ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานของโครงงาน อย่างไรก็ตาม ยังควรพัฒนาแบบจำลองและการทดลองเพิ่มเติม เพื่อความแม่นยำและการนำไปใช้จริงได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ